สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับ วันนี้เราจะมาแจกสูตรน้ำจิ้มแจ่วสามรสกันนะฮะก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรมะขามเปียกนะครับ นะวัตถุดิบก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะเราใช้น้ำมะขามเปียกตราชาวสวนไทยนะครับสามส่วนนะครับ ในคลิปก็จะเป็นสามทัพพีนะครับผมถ้าใครทำน้อยก็สามช้อนโต๊ะนะทำเยอะก็สามถ้วยตวงนะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมเราใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะครับ สองทัพพีนะครับหรือสองส่วนนะครับผม แล้วก็น้ำปลานะน้ำปลาเราใช้เป็น น้ำปลาตราหอยนางรมฉลากแดงนะครับสองส่วนเหมือนกันนะครับ นะผสมให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ลงน้ำปลาลงไปนะสูตรนี้จะไม่ใช้มะนาวนะครับผมก็จะได้ความเปรี้ยวอมหวานนะครับจากน้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับสองทัพพีนะครับ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยพริกป่นนะครับ พริกป่นนี้ใส่ตามใจชอบนะครับแต่ถ้าเป็นสูตรของที่ร้านเราจะใช้หนึ่งส่วนนะครับหรือว่าหนึ่งทัพพีนะครับผมถ้าเผ็ดน้อยก็ลดลงมาเหลือสักครึ่งนะครับผมถ้าอยากได้เผ็ดมากกว่านั้นก็ ใส่เพิ่มเอานะครับง่ายๆเนาะ นี่นะครับพริกป่นนะตาไร่ทิพย์นะครับผม ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ โคเรโคเรคนๆให้เข้ากันนะครับผม น้ำจิ้มสูตรนี้นะทานกับพวกหมูทอดก็ได้นะไก่ทอดก็ได้ สันคอหมูย่างคอหมูย่างได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นสอนทำเราจะสอนทำเป็นเบส น้ำจิ้มแจ่วนะครับสำหรับเก็บใส่ โถเก็บใส่ขวดไว้เก็บใส่กระปุกไว้นะเวลามีลูกค้าสั่งหรือเวลาจะเอามาทานเนี่ย ก็ค่อยมา โรยต้นหอมผักชีใบเลื่อยนะครับผมหอมแดงซอยนะครับแล้วก็ตัวข้าวคั่วนะครับผมตามใจชอบได้เลยนะครับ นี่นะเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะครับผมง่ายมากๆและที่สำคัญอร่อยแซ่บสามรสนะครับผม